สวัสดีครับ บ้านสวนลุงอิดนะครับ วันนี้ลุงอิดก็มาที่ มาที่สวนนะครับ ก็มาดูว่า สภาพ หลังจากฝนตกนะครับ เป็นยังไงบ้างนะฮะ จะมันก็จะมีริ้วรอยของ ของตลิ่งที่มัน โดนน้ำ กัดเซาะโดนอะไรไปบ้างนะครับ ยาวไปนู่นนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะ น่าจะทำกระท่อมตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำ สะพานข้ามมา ครับตรงนี้น่าจะเหมาะนะ เพราะมีต้นไม้ ร่มรื่นดีนะครับ เดี๋ยวต้องดูดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็ นี่ฮะ ริ้วรอยเขา ก็กว้าง ประมาณสองเมตรสองเมตรครึ่งนะฮะ ลึกก็ สองเมตรประมาณนั้น แปลง แปลง นู่นนะฮะ แปลงแรกสุดน่าจะ ลงข้าวนะครับ ส่วนแปลงถัดมานี่เดี๋ยว ดูก่อน ว่าจะทำอะไรนะครับ จะลงเป็ด เป็ดน่าจะอยู่ทางมุมทางโน้นนะครับเดี๋ยวค่อยดูกัน นี่ครับน้ำในสระก็ อยู่ในระดับหนึ่งนะครับตอนขุดก็ สามเกือบสี่เมตรนะฮะสี่เมตร นะครับ ตอนนี้น้ำก็น่าจะได้สัก เกือบเมตรแล้วนะครับ นะครับ แปลงตรงนี้ จะทำอะไรดีนะครับ เริ่มแล้ว ต้นไม้เริ่มขึ้นแล้วฮะ นะครับเนี่ย ผมจะให้ธรรมชาติเขาเริ่มเริ่มขึ้น นี่เหมือนกันครับนี่นี่ เขาเริ่มขึ้นแล้ว นะครับเราต้อง สงวนเขาไว้ นะครับ ลูก น่าจะ มะกอกมาฮะเนี่ย ลงมาน้ำ ดำปีเลยนะครับ ตรงนี้ก็เหมาะนะทำกระท่อมเนี่ยเหมาะครับ แล้วก็ทำสะพานข้ามมานี้นะฮะ ตรงนี้ เห็นตรงไหนก็เหมาะไปหมดแหละครับผม นี่ฮะคิดว่า ตรงนี้จะขุด ขุดเป็นบ่อวงกลมนะครับแล้วก็ลงเป็ดตรงนี้ เหมาะนะฮะนี่ ทั้งแปลงนี้ลงเป็ดนะครับ ลงบ่อ แล้วก็มีโรงเรือนให้เขาแล้วก็ เอาตะข่ายมากั้นให้เขานะครับ ให้เขาเล่นน้ำอยู่บริเวณในบ่อนี้ นะครับเป็ด ก็ขุด นะรอบเลยนะฮะรอบเจ็ดไร่นี่ฮะ ขุดจนรอบ ต้นไม้พวกนี้ก็เดี๋ยวได้ทำฟืนไป นะครับ ทำฟืน เนี่ยขึ้นให้เขาขึ้นแล้วนะครับ ต้องรักษาเขาไว้ เนี่ย ไปรูดเลยนะครับ โอ้เสียดายต้นสะเดาต้นนี้นะครับ มาอยู่ตรงขอบ ไปนู่น สุดนู่นเลยครับนะครับ ตรงนี้เรืออาจจะลงตรงนี้ลงเป็ดนะครับ เป็ดหรือไก่ก็แล้วแต่นะครับไก่บ้านนะครับ ก็ทำ โรงเรือนให้เขานะตรงนี้ นี่นะครับ โรงเรือนให้เขาไป ก็จะมีทางเข้านะครับ น่าจะ นำเอ่อ ท่อมาใส่อีกทีนึง แต่เรามีฟืนเยอะนะฮะเดี๋ยว พอ ลงมาอยู่ในสวนก็ มีฟืนสำหรับ ใช้ทำ กับข้าวหุงหาอาหารได้นะครับ สองแปลงนี้ว่าจะลงหมูนะครับ นี่ฮะ สองแปลงนี้นะครับ เจาะน้ำบาดาลเสร็จแล้วก็ลงหมู นะครับ จะได้มีน้ำไว้ล้างคอกหมูอะไรต่างๆแปลงสองแปลงนี้นะครับ ก็มีทางเข้า นี่ฮะ ลงหมูแล้วก็ลงปลานะครับ ลงปลา ตรงนี้อาจจะเป็นโรงเรือนนะครับ โรงเรือนเก็บเครื่องมือเกษตรพวก หัวอาหารสัตว์พวก หัวอาหารหมูหัวอาหาร เป็ดไก่อะไรต่างๆนะครับตรงนี้นะฮะ ที่วางแผนเอาไว้นี่คือ ถ้าหากว่า มีโอกาสได้ทำนะครับ มีโอกาสได้ทำ ถ้าน้ำมันอยู่ดีนะครับ เจอตาน้ำแล้วน้ำอยู่ดีไม่เหือดแห้งนี่ เราอาจจะไม่เจาะบาดาล แต่ว่าใช้ปั๊ม โซลาร์เซลล์นะครับปั๊มน้ำออกจากสระนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะ ได้มากน้อยเท่าไหร่นะครับ ถนนก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้อยู่ ครับ ก็ ท่านที่ได้เห็นคลิปนี้อยู่ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่ YouTube ช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับ ถ้ามีสาระอะไรดีๆมีความคืบหน้าก็จะ นำมาเสนอให้ท่านได้ทราบกันนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ